ตอนนี้สถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยดีขึ้นมาพร้อมๆกับการประกาศ GDP นะครับ อยากให้คุณบูมช่วยมองภาพหน่อยว่าสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยขึ้นมาแบบนี้ไว้ใจได้ไหมหรือว่ายังไงดี
ครับผมก็สำหรับสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยนะครับที่ปรับตัวขึ้นเราก็มองว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเก็งกำไรได้นะครับเพราะว่าทั้งทางเทคนิคที่ปรับตัวขึ้นมาหนุนขึ้นมาประมาณสัก3วันทำการก็ดีนะครับรวมถึงตัวของผลประกอบการนะครับที่ประกาศออกมาทั้งหมดเรียบร้อยก็คือไม่ต้องมาลุ้นอะไรแล้วแต่ว่าการที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยเขาค่อนข้างโอเคกับ ผลประกอบการที่ประกาศออกมานะครับเพราะถ้าผิดหวังเนี่ย เซ็ตน่าจะปรับตัวขึ้นไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือไม่ได้มีประเด็นอะไรมากดดันเพิ่มเติมแล้วนะครับ
ครับผมก็ถือว่าผลประกอบการถือว่าใช้ได้ไม่ผิดหวังนะฮะดี
ค่ะ
ใช่
ถูกไหมแล้วก็ GDP ล่ะ 1.5% คุณมุมมองไง
1.5% ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าทั้งปี เนี่ยเขามองกันประมาณสัก 2.5 ถึง 3 นะครับซึ่ง 1.5 เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงครึ่งปีหลังก็น่าจะเร่งตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าอาจจะคนอาจจะหลายๆฝ่ายน่าจะมองเหมือนผมเลยก็คือไตรมาสหนึ่งไตรมาส หนึ่งเนี่ย น่าจะแย่สุดแล้วก็ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นในช่วงไตรมาส2นะครับแล้วก็3 4เป็นต้นไปนะครับ
อือฮึ
ครับผมเอานะครับ โดยสรุปแล้ววันนี้เราวางเกมกันแบบไหนอย่างไรดีตลาดหุ้นคุณบูมก็มองว่าดีขึ้นมาครับ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับปัจจัยบวกเนี่ยขอเล่านิดนึงก็คือดาวโจนส์เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมา134จุดนะครับก็ขึ้นมายืนเหนือระดับ 40,000 จุดเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มีราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยประมาณ 80 เซนต์นะครับก็กลับมายืนเหนือประมาณ80ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับตัวนี้ก็เลยเป็น2ตัวหลักๆเลยที่เป็นตัวหนุนที่ทำให้ตลาดเนี่ยวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับเพราะเซนติเมนต์ต่างประเทศเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับเกมในวันนี้นะครับเราก็มองดัชนีเนี่ยน่าจะขึ้นต่อนะครับก็แนวต้านอยู่ 1395 ถึง 1,400 นะครับให้เข้ากรอบตรงนั้นเลยนะครับมีโอกาสที่จะทดสอบกรอบตรงนั้นได้ส่วนแนวรับให้ 1380 นะครับ
ครับผมอ่ะหุ้นวันนี้เราหาหุ้นที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะยามที่ตลาดหุ้นขึ้นมาแบบนี้เลือกหุ้นไหนดีฮะ
ค่ะ อือฮึ
ครับผมก็สำหรับหุ้นที่น่าสนใจนะครับหนึ่งคือเรามองตัว BDMS นะครับเป็นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลก็มองมีโอกาสที่จะกลับมา outperform ตลาดได้นะครับเพราะผลประกอบการไตรมาสหนึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะครับตัว BDMS เนี่ยไตรมาสหนึ่งก็มีกำไร 4,000 ล้านนะครับก็บวกขึ้นมา 17% year on year แล้วก็ 3% Q on Q นะครับก็ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ 7% นะครับ รายได้ก็มีรายได้จากโรงพยาบาลประมาณ 25,000 ล้านบาทนะครับ โดยเติบโตจากผู้ป่วยในประเทศสัดส่วน 70% นะครับแล้วก็เนื่องจากพวกโรคระบาดเพิ่มขึ้นทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไวรัส RSV นะครับ ส่วน ผู้ป่วยต่างชาตินะครับ 30% ก็มีโตจากชาวจีนชาวฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกานะครับนอกจากนี้เนี่ยโรงพยาบาลนอกกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยก็มีอัตราการเติบโตสูงโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยานะครับ ความเห็นเราก็มีมุมมองบวกต่อ การประชุมนักวิเคราะห์นะครับมองไตรมาส 2 ก็น่าจะคงเติบโต year on year แต่จะอ่อนตัวลงเล็กน้อย Q on Q เนื่องจากเข้าสู่ low season นะครับแต่ถ้าปีนี้ฝนมาเร็วแล้วคนกลับมาป่วยบ่อยก็น่าจะเป็นเรียกว่าเป็น new assumption ของเรานะครับปีนี้แผนหลักๆของเขาก็คือขยายโรงพยาบาลใหม่3แห่งคือโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา2ขนาด113เตียงนะครับโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชขนาด100เตียงนะครับแล้วก็ศูนย์มะเร็งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ประเด็นที่2ก็มีขยายฐานคนไข้กลุ่มประกันสังคมเป็น1ล้านรายนะครับปัจจุบันมี800,000รายแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยขยายฐานไปยังกลุ่มซาอุดีอาระเบียมากขึ้นนะครับก็ ราคาเหมาะสม ให้ไว้ที่35บาทก็แนะนำซื้อนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะ
ค่ะ
BDMS ตัวแรกครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งฮะ
ตัวหนึ่งค่ะ
ครับผมอีกตัวหนึ่งที่เรามองตัว XO นะครับตัว XO นี่ถือว่าไตรมาส1ก็กำไร
อืม EXO
new high new record high ตั้งแต่ที่ตั้งบริษัทมาเลยนะครับส่วน รายได้เขาก็อยู่ประมาณสัก700ล้านกำไรขั้นต้นอยู่ 50% นะครับก็กำไร bottom line อยู่ประมาณสัก 200 ครับ
คุณบูมครับขออภัยฮะ ขอคัดจังหวะนิดหนึ่งนะฮะตัวไหนนะฮะอีกทีหนึ่งฮะผมกดไม่ทัน
อ๋อ XO ครับ XO
XO ครับครับครับเชิญครับ ต่อครับคุณบูมครับ
ครับ ได้ครับก็กำไรเนี่ยเขาก็รายงานกำไรไตรมาส1นะครับก็กำไรรายงานมาอยู่264ล้านบาทนะครับก็หลักๆมาจากพวก economy of scale นะครับอัตราการใช้กำลังการผลิตของเขาเนี่ยมันพุ่งไปที่ 120% แล้วนะครับ แล้วก็ พวกต้นทุนวัตถุดิบเขาก็ล็อกราคาไปจนถึงปลายปีเรียบร้อยนะครับทั้งพริกกระเทียมแล้วก็น้ำตาลนะครับ ก็กำไรเนี่ยแม้ว่าจะทรงตัวสูงที่สุดตั้งแต่ตั้งบริษัทมาที่264ล้านแต่ถ้าไปดูเนี่ยจริงๆเขายังมีค่าใช้จ่ายพิเศษอีกประมาณ14ล้านมากดดันด้วยเนื่องจากมีผลขาดทุนจากเงินลงทุนในหน่วยลงทุนนะครับแต่ถามว่าไตรมาส2เนี่ยเท่าที่เราประชุมกับบริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่า รายได้เนี่ยคาดว่าน่าจะทรงตัวแล้วก็กำลังการผลิตเนี่ยน่าจะใกล้เคียงเดิมนะครับการใช้กำลังการผลิตส่วนต้นทุนวัตถุดิบก็ล็อกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่น่าจะมีผลขาดทุนจากเงินลงทุนมากดดันด้วยเพราะว่าเขาปิดสถานะตัวหน่วยลงทุนไปหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เลยทำให้ไตรมาส2เนี่ยแม้ว่า รายได้น่าจะทรงตัวแถวๆ700ล้านแต่กำไรมีโอกาสที่จะปรับตัวดีขึ้นนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวนี้ก็คือ XO เนี่ยราคาเขาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใกล้ราคาเหมาะสมที่ประมาณ30บาทตัวนี้ต้องรอจังหวะย่อต่ำ30แล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อนะครับแม้ว่างบไตรมาส2จะโตก็ตามครับ
อืมครับผมอ่ะนะฮะแนวรับแนวต้านครับตอนนี้30บาท50สตางค์ครับ
ค่ะ
ครับผมก็สำหรับตัว XO นะครับแนวรับเรามองให้ไว้ที่ 28 ถึง 28.5 นะครับแนวต้านมี 32 บาทนะครับ
ครับ
ส่วนตัว BDMS แนวรับให้ 28 แนวต้านมี 30 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับผมโอเคนะฮะไปที่คำถามได้เลยครับ
อืม ค่ะคุณบูมไปกันที่ปตทก่อนก็ได้ค่ะเพราะวันนี้เห็นมีการซื้อขาย5อันดับปตทก็อยู่ในข่ายหลังจากที่มี BDMS แล้วค่ะปตทเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับปตทต้องบอกว่าปตทเนี่ยเริ่มหมดเสน่ห์ต้องพูดอย่างนี้
อืม
นะครับเพราะว่าเขา spin off ออกไปเนี่ยคนที่ชื่นชอบตัวคาเฟ่เมซอนหรือปั๊มก็จะไปซื้อตัว OR นะครับคนที่ชื่นชอบกลุ่มโรงกลั่นก็จะไปซื้อพวกท็อปนะครับหรือคนที่ชื่นชอบพวก
ค่ะ
chemical ก็จะไปซื้อPTTGC นะครับหรือคนที่ชอบตัว
ค่ะ
ธุรกิจสำรวจและผลิตก็จะไปซื้อปตทสผพอเขา spin off ออกไปเยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่าคนเริ่มไปเล่นเป็นลูกๆเขามากกว่านะครับตัวเขาจะเริ่มทำตัวเหมือน
ค่ะ
holding company หรือคล้ายๆ SET มากขึ้นการแกว่งตัวของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้รุนแรงเหมือนสมัยก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเคยติดตามตัวปตทจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับปตทสผเลย
อืม
ตอนที่กำไรจากปตทสผเยอะๆนะครับเขาจะเคลื่อนไหวตามปตทสผแบบ
ค่ะ
correlation มัน 70-80% แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มไม่ไปตามสผแล้วเพราะว่ามีธุรกิจอื่นที่คนเริ่ม track ได้นะครับแล้วก็เริ่มดึงก็อย่างตัวปตทนะครับถ้าคนที่ชอบเล่นแบบ
ค่ะ
conservative
อืม
แล้วอยากได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเราจะเชียร์ปตทเพราะว่าการเคลื่อนไหวของเขาจะถือว่าค่อนข้างแกว่งตัวแคบกว่าตัวลูกๆเขานะครับแนวรับจะให้ไว้ที่
ค่ะ
33.5 แนวต้านจะมี 35 บาทนะครับ
ค่ะและอย่างของตัวโรงไฟฟ้าอย่างบีกริมล่ะคะ
บีกริมนะครับบีกริมก็ต้องบอกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าหลังจากประกาศงบออกมาก็เริ่มที่จะมีสัญญาณ
ค่ะ
rebound กลับขึ้นมานะครับอย่างของบีกริมขึ้นมาแล้วก็กลับมายืนเหนือเส้น EMA 5 วัน 10 วันแล้วก็ 25 วันได้ นะครับหลักๆของบีกริมเขาก็มีโรงไฟฟ้าใหม่ที่เข้ามาในปีนี้ด้วยก็ลุ้น
ค่ะ
ที่ปีนี้เนี่ยปริมาณการผลิตไฟจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วนราคาขายก็คืออย่างยึดตาม FT นะครับตอนแรก ตอนปลายปีที่แล้วเนาะFT ต่ำ4 เดือนนี้ FT สูงขึ้นตอนแรกเขาเก็งว่าเดือน
ค่ะ
5 ถึงเดือน 8 FT จะปรับตัวขึ้นอีกกลายเป็นว่าทรงตัวแต่ก็ของบีกิมก็จะได้ผลบวกจาก แม้ว่าราคาขายจะทรงตัวแต่ปริมาณจะเพิ่มขึ้นตามโรงไฟฟ้าที่เขา COD เพิ่มนะครับ
ค่ะ
บีกริมเราให้แนวรับ 26 บาทแนวต้านมี 29 บาทนะครับ
ค่ะแล้วอย่างตัวของ AOT ล่ะคะ
AOT นะครับ AOT ก็กลุ่มท่องเที่ยวนะครับก็
ค่ะ
เรียกว่าไตรมาส 2 น่าจะเป็น high season ด้วยเพราะคนเข้ามาเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็ภาครัฐเริ่มอยากใช้ซอฟต์พาวเวอร์มากขึ้นนะครับทั้งเรื่องของการแต่งตัวกางเกงช้าง
อืม
เรื่องอาหารข้าวเหนียวมะม่วงนะครับหรือว่าพวกผัดไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ AOT ก็จะเป็นด่านแรกเลยที่เวลานักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหนึ่งคือกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนเขารู้แล้วว่าไตรมาส 4 กับ 1 เป็น high season ไตรมาส 2 เนี่ยแม้ว่าจะเดินทางเยอะก็จริงนะครับช่วงเดือน 4 แต่ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนคนก็จะเริ่มเดินทางได้ลดลง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าไปดู ตัวอื่นๆในกลุ่มอย่างเซนเทลก็อ่อนตัวลงนะครับ ตัวมิ้นก็เริ่มซึมๆนะครับอย่างเงี้ยชัดเจนเลยว่าเริ่มรับข่าวไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเราแนะนำเนี่ยก็ตัว AOT ก็น่าจะเก็งกำไรรอซื้อแถวๆ64 แล้วก็ใกล้ 67 ถึง 68 ก็หาจังหวะขายออกนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะนักลงทุนถามเป็นตัวของ CRC ค่ะ
CRC นะครับ กลุ่มค้าปลีกต้องบอกว่าไตรมาส 2 มีโอกาสที่จะ ผลประกอบการจะชะลอตัวนะครับเพราะไตรมาส 1 เนี่ยมันมี Easy E Cheap นะครับก็
ค่ะ
ทุกคนก็ enjoy กันไตรมาส 2 พอไม่มีเนี่ยเหมือน demand มันถูกใช้ไปในไตรมาส 1 เป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ CRC แนวรับก็ให้ไว้ 31.75 แนวต้านมี 34.5 นะครับ
ค่ะและอย่าง CPO ล่ะคะ
CPO ใช่ไหมครับ CPO วันก่อนงบดีเปิดกระโดดขึ้นไปแล้วย่อตัวลงถ้าไม่หลุด 57.5 ที่เป็นเส้น 200 วันก็ลุ้นปรับตัวขึ้นได้นะครับแนวรับเรา ให้ 57.5 แนวต้านมี 61 ถึง 62 บาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็ ERW ค่ะ
ERW เอราวัณนะครับเอราวัณก็มีไปประชุมกับเขามาก็ปีนี้
ค่ะ
เขาตั้งเป้าพวก target occupancy rate นะครับแล้วก็พวก average room rate เนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีกว่าปีที่แล้วหน่อยนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยไตรมาส 1เป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของเขาเลยนะครับก็น่าจะเริ่มแผ่วลงในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 3นะครับแล้วกลับไปดีทีช่วงไตรมาส 4นะครับ แนวรับของเอราวัณให้
ค่ะ
4 บาท 64นะครับแล้วก็แนวต้านให้ไว้ที่5 บาท
ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ RCL ล่ะคะ
โอ้โห
RCL นะครับ RCL ถือว่าค่อนข้างสวยเลยก็ปรับตัวขึ้นตามค่าระวางเรือ
อือฮึ
นะครับ แนวรับให้ 27 บาทแนวต้านมี 30 บาทนะครับ
ค่ะขอตัวเล็กหนึ่งตัวค่ะสีเขียวล่ะคะสีเขียว
SECURE นะครับ SECURE ก็ขึ้นมาเปิด gap ตอนแรกเปิด break away อันนี้เป็น run away นะครับถ้าไม่หลุด 18 บาทลุ้นปรับตัวขึ้นทดสอบ 19.5 ถึง 20 บาทนะครับตัวนี้ดูเทคนิคเพียวนะครับ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะไปดูบ้านปูหน่อยได้ไหมอยากเห็นจังโอ้ตอนนี้ราคาเขาก็
ค่ะ
ดีดกลับขึ้นมาพอสมควรนะวันนี้ volume พร้อม volume ด้วย
ครับก็จริงๆบ้านปูไตรมาส 2เขาน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าราคาถ่านมันเริ่ม rebound กลับขึ้นมาแล้วก็ราคาก๊าซก็เริ่มปรับตัวขึ้นนะครับของไตรมาส 1ของเขาเนี่ยราคาถ่านมันอ่อนตัวลงนะครับก็เป็นประเด็นกดดันโรงไฟฟ้าเขาก็ขาดทุนด้วยนะครับจากพวกอัตราแลกเปลี่ยนพวกโรงใหญ่ๆอย่าง BLCT นะครับที่โดนหรือว่าหงสาก็ส่วนแบ่งกำไรก็ลดลงแต่ไตรมาส 2มีโอกาสที่ดีขึ้นเพราะว่า1บาทแข็งนะครับ2คือราคา ถ่านปรับตัวขึ้นราคาก๊าซปรับตัวขึ้นนะครับแนวรับให้ 5.50 บาทแนวต้านมอง 6 บาทถึง 6.50 บาทนะครับ
ค่ะ ฮาน่าล่ะคะคุณบูม
ฮาน่านะครับฮาน่าก็ ICT เริ่มกลับมานะครับ volume ขึ้นติดต่อกัน 4 วันแนวรับให้ 41 บาทแนวต้านมี 45 บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็ไวส์ค่ะ
อืม
ไวส์นะครับไวส์ก็ขึ้นมา
ค่ะ
2 วันทำการแนวรับ 5.50 บาทแนวต้านมี 6.50 บาท นะครับอันนี้ก็มองเก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะ
หุ้น China Play ทั้งนั้นเลยนะ คือเหมือนจีนกลับมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกบ้านปูพวกโอ้โหอะไรเนี้ยนะฮะมากันหมดเลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณบูมครับ
<laughs> กลับมา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ